ถ้าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แล้วทำไมไม่แนะนำให้เก็บเป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน และให้มีในพอร์ตได้ไม่เกิน 10%วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ ถ้าซื้อทองบาทละ 18,000 บาทเมื่อ 10 ปีที่แล้ว วันนี้ทอง 1 บาทของเราจะมีมูลค่าเป็น 47,000 บาท บวกลบดีๆเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปเกือบ 140%แต่ว่าถึงราคาทองคำจะดูดีขนาดไหนทำไมหลายคนถึงไม่แนะนำให้เอาทองมาเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน หรือทุ่มสุดตัวใส่ในพอร์ตการลงทุนไปเลยล่ะ อันดับแรกค่ะทำไมทองคำถึงไม่ควรเก็บเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน เพราะว่าลักษณะของแหล่งเงินสำรองฉุกเฉินที่ดีเนี่ยหนึ่งคือมันต้องมีสภาพคล่องแล้วก็2ก็คือต้องมีความเสี่ยงต่ำแม้ว่าทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงแน่นอน แต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงเรื่องความเสี่ยงให้ลึกลงอีกนิดนึงเนี่ยแม้ว่าใครหลายคนจะบอกว่าทองคำเป็นสินทรัพย์เสี่ยงต่ำแต่อย่าลืมว่าเงินสำรองฉุกเฉินของเราขาดทุนไม่ได้นะคะ และในสถานการณ์ปัจจุบัน ราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างมีความผันผวนสูงขึ้นทำให้ตอนนี้เราอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าทองคำคือสินทรัพย์ความเสี่ยงต่ำเหมือนอย่างที่เราเคยได้ยินกันมา ทีนี้แล้วที่ไหนล่ะที่เหมาะจะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินคำตอบก็คือบัญชีฝากประจำหรือบัญชีฝากออมทรัพย์เป็นหลักค่ะ เพราะว่ามันถอนเงินได้ง่าย แล้วก็มีสภาพคล่องสูงกว่า ต่อมาทำไมต้องจำกัดสัดส่วนทองคำในพอร์ตการลงทุน สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าทองคำเนี่ยมักจะวิ่งสวนทางกับทิศทางเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจมีแนวโน้มเติบโตชะลอลงราคาทองคำเนี่ยมันก็จะมีทิศทางที่เพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลหลักที่นักวิเคราะห์หรือผู้แนะนำการลงทุนแนะนำให้มีทองคำติดพอร์ตไว้สัก 5-10%เท่านั้นก็พอ ทั้งหมดนั้นก็เป็นไปเพื่อกระจายความเสี่ยงค่ะ